Thirty seconds left.
ไอ้กูมา
ฐาน ฐานฐานตอนนี้
เฮ้ย ไอ้เหี้ย
Last player standing.
ไอ้เหี้ยเลยนะไอ้เหี้ยอะไรวะนะ
One enemy remaining.
โง่ไอ้เหี้ย
You should stop trying. Match point.
โถถ้า Phantom เนี้ยกูยิงเป็นน้อง ถ้า Phantom กูยิงไม่ได้หรอกไอ้สัตว์ Phantom เหี้ยนี่มันยิงง่ายเหี้ยมันอยู่มันเกี่ยวที่ปืนปะพี่ว่ามันเกี่ยวนะเว้ยปืนบางปืน Phantom พี่ยิงไม่ได้เลย เล่น Op นะ มัน Op นะ มัน Op นะ
จากเอคนหนึ่ง
เอ้า มันหันมายิง
You will not kill my ally.
เล่นได้ป้าเกียว
ไม่มีโซว่าอีกตัวไม่หรอกลาง
เอ๊ะพี่กิ้วโหดว่ะ
เล่นได้ก็เล่นเล่นบาโลดีพับจีขี้เกียจอ่ะ เออ เอ๊มาเล่นกับกิว
เอ้ยมันไปไหนแล้ววะ
มีแหละ เข้ามาเข้าทีเอมาดิ มีเทปะ มีกิว มีเบนเทน มีใครอ่ะ
เอาไอ้ที่นี่วางเฉยเลย
Three souls. They will cower.
ก็กิวนี่ไง
One enemy remaining.
เอ็ดไปเอ็ดเลย
เฮ้ย
โอเค
ทำได้ไงวะไอ้เหี้ย
เย้โหดเกิน
กูงงเลย
เจ็บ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 อันนี้เจ็บ
เจอแบบไฮไลท์ดีกว่า